เอาละผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาขุดคลองกันต่อแล้วกันนะผม ก็เป็นคลอง เก็บน้ำธรรมดานี่แหละครับผมคลองเล็กเขาไม่ คลองเล็กเขาไม่นี่ไงเขา ไม่สะใจครับผมคลองเล็กเขาไม่สะใจนะครับก็เราก็มาลุย ขุดคลองใหญ่ๆเลยครับผมนะครับเขาไม่สะใจครับผมก็ขุดใหญ่ๆให้เขา นะครับผมก็ เป็นการเอาหินไปในตัวด้วยนะครับผม <laughs> เอาหินไปในตัวด้วยนะครับโอ้โหขุดคลองครับขุดคลอง นะครับผมก็บรรยากาศช่วงเย็นครับผมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับกับการขุดคลองอยู่ในป่าในดงเลยครับผม เราขึ้นมาอยู่ในป่าเลยครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ โอเคครับผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมโอ้โห แวบ ชิวๆสบายๆผมโอ้หกแล้วโอ้โหเสียดายจังเลย ถอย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 โอเค แวบโอเคผมขุดคลองครับผมขุดคลองนะครับปึ๊บ คลองสงสัยคลองเล็กไม่สะใจว่ะเนี่ยคลองตัวนี้สงสัยไม่สะใจนะครับ <laughs> สงสัยไม่สะใจก็เลยเอาคลองตัวนี้อีกนะผมแม่สุดยอดไปเลย ปึ๊บโอเคนะครับผมไปเรื่อยๆครับผมขาย นะครับผมปึ๊บโอ้โหฝุ่นกระจายผมฝุ่นกระจายนะครับ ฝุ่นเยอะจริงๆครับผมฝุ่นเยอะจริงๆนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับผมฝุ่นเยอะมากครับ ห <laughs> รือเปล่า <laughs> ฝุ่นจากการเทดินนี่แหละ ชื่อโอเคงัดมาผมงัดมาไปเรื่อยๆผม ไปเรื่อยๆครับยาวไปครับผม สามมุงกีเต็มสามมุงกีเต็มนะครับสามมุงกีนะ สามมุงกีเท่านั้นนะมุงกีใหญ่มากครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังจะมืดครับผมกำลังจะมืดนะ ก็กำลังบรรยากาศก็กำลังสวยๆเลยครับผมมาเนี่ยครับดูบรรยากาศภายนอกกันเนาะ บรรยากาศก็กำลังสวยๆเลยครับนี่กับการตักดินของเราไม่มีการพักครับผมเราไม่มีการ นอนกลางคืนนะ เปลี่ยนกะอย่างเดียวผมเปลี่ยนกะอย่างเดียวนะไม่มีการนอนกลางคืนนะผม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่เมือง เมืองไหนเมืองไหนๆก็ไม่มีการนอนครับผม นะครับเมืองไหนๆก็ไม่มีการนอนทั้งนั้นนะครับเปลี่ยนกะอย่างเดียวนะครับ ว้าวโอเคยาวๆไปครับผมยาวๆไปนะครับผม แวบจุ๋ม โอเคตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วผมเปิดสปอตไลท์สว่างจ้าเลยผม เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องนี่ไม่ต้องมีการนอนกลางคืนนะผมทำงานกลางคืนได้เลย นะครับผมก็ไม่มีการ มีแต่เปลี่ยนกะนะครับผมมีแต่เปลี่ยนกะนะครับ เอาไปให้หมดครับผมหินเนี่ยเอาไปให้หมดเลย ถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะผม เอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดนะครับผม แวบจุ๋มงัดมาผมงัดมา โอ้โหชิวๆสบายๆเลยทุกคนนะครับ แหมโอเคปื๊บปื๊บเดินผิดโอ้ยเกือบแล้วไม่ล่าเดินผิด เดินผิดเป็นเหตุสังเกตได้นะ <laughs> นะผมปึ๊บก็ตรงนี้ก็เว้นไว้สักนิดนึงครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมเอามาไม่ตรงว่ะก็ต้องประมาณนี้มันถึงจะตรงนะ ก็เล็งดีๆเอาเล็งดีๆนะเล็งให้มันตรงๆของเขานะ <coughs> โอเคพยายามอย่าทำหกครับผมพยายามอย่าทำหกนะครับ โอเคขุดคลองครับผมขุดคลองไปเรื่อยๆครับผมเราเริ่มนอกลู่นอกทางแล้วนะ ขุดคลองผมก็เราห่างเหินงานแมคโครมายาวนานแล้วไงนะครับผม ก็งานกังหันลมก็ไม่ค่อยมีงานแมคโครเนาะเราก็ลุยเอาจัดให้ครับผมงานแมคโคร เอาไปให้เบื่อไปเลยครับผมเอาแบบให้เบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับโอ้โห แหมก็เดี๋ยวจบงานนี้ขุดนี้เราก็จะ ขุดร่องตรงนี้อีกนะชักร่องตรงบริเวณนี้อีกนะครับเนี่ยร่องท่อเนี่ย ก็ชักให้มันลึกกว่าเดิมครับผมแล้วก็ไอ้กว้างกว่าเดิมนะครับ ลึกกว่าเดิมแล้วก็กว้างกว่าเดิมนะครับผมก็ เขาเพิ่งบอกมาเมื่อกี้ครับผมเขาเพิ่งบอกมาเมื่อกี้นะ ก็เดี๋ยวมาชักร่องอีกครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราขุดสระบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ ขุดสระบริเวณตรงนี้นะครับผมก็ให้มันมาถึงตรงให้มาถึงตรงท่อตรงนี้ครับผม ตรงให้มาถึงตรงท่อตรงเนี้ยตรงที่แมคโครยืนอยู่นะผมก็ให้มาถึงแค่นี้นะครับ โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับก็งานคร่าวๆนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาขุดคลองบริเวณท่ออีกนะครับ ขุดคลองอยู่ท่ออีกนะครับก็ยาวๆไปครับผมยาวๆไปนะครับ ขุดคลองที่ท่ออีกนะครับมา ก็อันนี้ก็ขุดมาถึงประมาณแค่นี้นะเราตอนแรกว่า จะขุดไปถึงนู่น ก็คือเจ้าของนาเขาเปลี่ยนใจครับผมเปลี่ยนใจนะ <laughs> โอ้โห เปลี่ยนใจก็มาเปลี่ยนขุดร่องอันนี้ให้มันลึกกว่าเดิมนะผมให้มันลึกกว่าเดิมเพราะว่ามันตื้นขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะผมปรับปรุงบ้านนะผมปรับปรุงบ้านเดี๋ยวก็จะทำบ้านหลังนั้นอีกครับผมนี่หลังนั้นอีก นะครับผมก็มาขุดอันนี้สระน้ำหน้าบ้านทำไม <laughs> เขาจะให้คนเลี้ยวผมเขาจะให้คนเลี้ยวนะครับ เติร์ดโอเคขุดไปเรื่อยๆครับผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับขุดไปเรื่อยๆครับผม ถอยโอเค ก็ขุดมาถึงประมาณช่วงเนี่ยช่วงรถยืนเนี่ยช่วงหัวท่อเนี่ยเอาผมขุดให้มันเท่าๆกันนะครับขุดให้มันเท่าๆกันนะ เอ้ยไม่ต้องเท่าก็ได้ครับมาโดยประมาณนะผมถึงโดยประมาณนะแล้วก็ปั้นเป็นคันสระ ขึ้นนะผมโอ้เดี๋ยวเอาขยับรถไปอีกสักนิดนึงหน่อยนะไกลเกินว่ะ โอ้ ขยับมาขยับมาโอเคพอแล้วใกล้เกิน โอเคมาเรียนต่อครับผม ปื๊บก็งานเราก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 4-5 วันนะผม 4-5 วันนะ งานตรงนี้นะผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ งานเล็กๆนี่ใช้เวลานานเหมือนกัน นะครับผมปื๊บโอเคมาปึ้งงัดเข้ามา เข้ามาเข้ามา <laughs> เพลงอะไรเข้ามาเข้ามา ปั๊มปั๊มปั๊มครับผมยาวไปครับผมยาวไป ปึ๊บโอเคเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยเพลินดีเหลือเกิน6 นาทีครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผม ก็แค่ขุดคลองขุดสระครับผมขุดสระนะ คลิปนี้ก็ขุดสระนะผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็ขุดสระไปเรื่อยๆครับผมนี่ก็ไปเรื่อยๆครับนี่ก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครชอบงานขุดสระแบบนี้ก็ เม้นบอกกันได้ผมก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมก็เม้นบอกนะผมเม้นบอกว่าผมชอบนะผมชอบงานขุดสระนะผมนะใครชอบก็เม้นบอกได้ผมเม้นบอกได้นะไม่กัดครับผมไม่กัดนะสวบอย่างเดียวครับผม <laughs> กัดกับสวบเหมือนกันไหม <laughs> ก็ คนอีสานจะรู้นะผมว่าสวบคืออะไรครับผม สวบก็คืองับครับผม งับปุ๊บเอาเลยนะครับ <laughs> ส่วนกัดนี่ก็คือแบบว่ากัดธรรมดา คำว่าสวบนี่มันก็คือแบบว่า มันยิ่งใหญ่กว่าคำว่ากัดอ่ะนะครับพูดให้มันดูยิ่งใหญ่นะผมแต่จริงๆแล้วมันแปลออกมามันก็คือการกัดเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าคนอีสานจะรู้นะผม โอเค จุ๋มโอเค ยาวไปครับผมยาวไปนะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้หรือเปล่า น่าจะประมาณนี้ผมแล้วก็เราก็จะ กั้นคันนา กั้นคูปิดไว้ผมกั้นปิดไว้นะ โอเคนะตอนนี้เงินเราก็เยอะมากพอแล้ว <laughs> โอเค โอเค เราก็จะตักแล้วก็ปั้นปิดไว้ครับผม ปั้นคูปิดไว้นะโอเค โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวเราปั้นประมาณช่วงนี้แล้วกันเนาะ อ๋อเขาเรียกว่าปั้นคูผมปั้นคูนะ โอ้ชิบหายแล้วดินไม่พอแน่นอนเลยไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะ ปื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรดินไม่พอก็ไม่เป็นไรอ๋อนี่ขอแค่ได้ปั้นครับผม คือดินไม่พอก็หาให้มันพอครับผม หาให้มันพอครับมีความสามารถก็ต้องหาให้มันพอครับผมคนขับแมคโครนะครับก็ต้องหาให้มันพอนะ เย้ย โอ้ยมันเป็นช่วงดินหกพอดีไม่เป็นไรครับผม จึงนะผมเนี่ยเห็นไหมพอพอดีไม่มีการไม่พอผม <laughs> พออยู่แล้วนะครับนี่พอพอดี จำปั๊มปั๊มปั๊มนี่ผมก็ประมาณนี้ผม ก็ไม่มีการไม่พอผมก็พออยู่แล้วครับผม เอามาอีกสักนิดนึงก็ได้นี่พอแล้วพอแล้วสักนิดนึง จืบโรยผมโรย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 ด้วยกลิ่นกุหลาบ โอเค นี่ผมเรียบร้อยผมก็ปั้นคู นะครับ ก็มันก็อาจจะดูไม่สวยเนาะ นะครับเอาเดี๋ยวเอาสวยๆให้ก็ได้ เยอะทำไมเราตักมาไกลจังเนี่ย โอเคผมประมาณนี้ผมนะผม ก็ประมาณนี้แหละนะเพราะว่ามันอยู่ในเกมเนาะมันจะทำให้สมจริงก็มันก็ เป็นไปไม่ได้ผมนี่ครับก็สวยได้แค่นี้แหละนะผมก็นี่ครับประมาณนี้ผมก็9 นาที10 นาทีแล้วผมนะครับผม ประมาณนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาขุดชักร่องให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นในคลิปหน้าก็แล้วกันนะผมนี่ร่องตรงนี้แหละให้มันลึกกว่าเดิมนะครับเจ้าของนาเขาสั่งนะโอเคให้มันกว้างกว่าเดิมด้วยนะครับผม เขาบอกว่าอย่างนั้นนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม